ไอ้เหี้ยเพื่อนหาย
หาย
หล่นเหรอ เดี๋ยวนี้ดิ ไอ้เหี้ยเพื่อนหาย
มากันสามหายไปหนึ่งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหายไปไหนวะ ตัวละ
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเป็นขาเลยไอ้เหี้ย มึงคิดว่าเราจะหล่นนะ
มึงไอ้เหี้ยมึงทางดีๆไม่เดินกลับไอ้เหี้ย
เฮ้ยคุณวี รักมึงไง
ไปรักแม่งไอ้เหี้ย อ้า
ไอ้เหี้ยตายหมดเลย
อ้าวแล้วของอ่ะ
เจ็บเป็น เจ้าขึ้นไงวะเนี่ย
เหี้ยอะไรเนี่ย อ้าว อ้าว สวยมาก ไอสัตว์ตายหาแล้วมัน ยิบหายแล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห ที่หายเรียบร้อยไอ้เหี้ย
เนี่ยมีตัว มีสามตัว
อย่ามาอยู่ใกล้กู
ไอ้สัตว์เด็กล่อฟ้าที่หาย
อย่าขวาง กูไม่ขวางกูหาพ่อมึงเหรอ
กูกำลังจะขึ้นไปจากที่สัตว์
เบอร์
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยแมงมุมไอ้เหี้ย แมงมุมไอ้เหี้ย กูได้ยินเสียงใครร้องไม่รู้
ไปแล้ว กูเก็บก่อนกูไปแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย มึงบอกกูนี่ใครกรี๊ดในนั้นด้วยไอ้เหี้ย มันมีคนกรี๊ดแล้วมันหายไปเลย
กูว่าตายแล้วไหลตายแล้ว
ไอ้เหี้ยฮาแม่งหลอนเนี่ย
ไอ้เหี้ยหลอนเลย
เป็นไหนวะ ไอ้เหี้ย กูได้ยินใครไม่รู้กรี๊ดอะเสียงสั่นไอ้เหี้ย
เสียงตัดนี่
เสียงสุดท้ายไอ้เหี้ย
ตัดเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันต้องมีคนเสียสละเดี๋ยวกูเข้าก่อนกูเข้าก่อนถ้ากูไม่ออกแสดงว่ามี
เอ๊ะ
มึงอย่าออกมามึงทำงาน
ฮะไม่ต้องห่วง
เอาอีพีมึงตายได้ไงเนี่ย
สลามไอ้สัตว์
เอ้ยโง่
ไอ้เหี้ย
โอเคเฮียกูเห็นพี่วีแล้ว ปรากฏว่ากูเห็นบางอย่างอยู่ข้างหน้ากูว่าเป็นสลามไอ้สัส
กูบอกว่าถ้าเกิดกูไม่ออกมาแล้วกูตาย
เฮ้ย มีคนเขายังมีคนเขากลับมาที่ยานว่ะ
อยู่ไหน
พี่วอตายใช่ไหมพี่
แม่งตายคาประตูเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไปผมว่าพี่อยากกู้ศพปะล่ะ
มึงกู้ตัวมึงก่อน
<laughs>
ไอ้เหี้ยหายไปไหนแล้วไอ้คุณพี่ ไอ้เหี้ยแม่งตายตรงประตูเลยไอ้เหี้ย
ใช่ผมเห็นแล้วมันน่าจะเป็นสลามแหละ
ไอ้เหี้ย ฆ่าใครตายวะ
มันชั่วว่ะไอ้เหี้ย
ชีวิตหน่อยชีวิต
ไอ้มันชั่ว เนี่ยไอ้เหี้ยไปแล้วหนึ่งคน ไม่เป็นไรเสกกู
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยกูกดแบบมันไม่ออกมาสักทีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โทษมึงไอ้เหี้ย
มึงไงสัตว์
โทษมึงไอ้เหี้ยมึงอะไรไอ้เหี้ย
มึงต่างหาก มึงแหละไอ้เหี้ยมึงแหละ
โทษมึงไอ้เหี้ย
ฆ่ามันไอ้เหี้ย
เหี้ยโทษมึงไอ้เหี้ยมาเต้น
เหี้ยตอนเหี้ยโดนไอ้เหี้ยโดนไม่รู้เหี้ย
เหี้ยนี่เป็นผู้ไอ้เหี้ย มันเปิดประตูเหี้ยเปิดไหมข้างหน้ามันอาจจะไม่ใช่นกไอ้ต้องเดินค่อยๆเดินไปทีละคนเลยเดี๋ยวสะพานพังไอ้เหี้ย
เชื่อไม่พังหรอก
นั่นไงเหี้ย นั่นไง
เฮ้ยกู
เหี้ย
ตายยังวะ
ยังอยู่กูยังอยู่
เฮ้ยมันยังไม่ตายวะ
กูบอกแล้ว ลงมาคุณพี่ ไอ้คุณพี่
My patience is waning. Is this
ข้างหลัง
ใครเหยียบระเบิดไม่รู้ไหมเนี่ย
นั่นแหละพี่เต้พี่เต้ห้องนั้น พี่เต้ห้องนั้นแหละ
กูเกลียดมึงพี่วีไอ้เหี้ยกูเกลียดมึง
ตรงพี่ต้องโดดอะ
Entertaining.